ถ้าเกิดอยากให้หนูเก็บเด็กคนนี้ไว้ คุณแม่ต้อง ยกบ้านในเมืองให้พี่ตาลกับหนู แต่ถ้าไม่ให้ หนูก็คง ต้องไปเอาออก
พี่พูดออกมาได้ใช้สมองบ้างไหม พี่กับพี่อีฟกำลังจะมีลูกกัน แล้วมาขอบ้านกับฉัน มันเกี่ยวอะไรกันน่ะ
ทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะ
อ้าว พี่ตาล พี่อีฟ จะมาที่บ้านทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะ
พอดีว่า พวกเราแวะมาแถวนี้น่ะ ก็เลยว่าจะมาเยี่ยมแม่ซะหน่อย นี่แม่ไม่อยู่บ้านเหรอ
แม่น่าจะอยู่ในครัวค่ะ
ใครมาเหรอออน เอ้าตาลอีฟเฮ้ย นี่ลูกไปไงมาไงเนี่ยแล้ว ลูกสองคนกินข้าวมาหรือยัง
กินมาแล้วครับแม่
อ่ะแล้วลูกสองคนจะมานอนค้างที่บ้านไหมลูก
อ๋อ ไม่ค่ะ พวกเราแค่จะมาคุยธุระแป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับละค่ะ
มีธุระสำคัญอะไรแล้วด่วนหรือเปล่าอะลูก
เอ่อ คือ หนูท้องค่ะ
ฮะ อีฟท้องเหรอลูก โอ๊ย งั้นก็ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับบ้านเราเลยนะลูก แล้วแล้วอีฟท้องกี่เดือนแล้วล่ะ
ใช่ นี่ถือว่าเป็นข่าวดีของครอบครัวเลยนะ
ก็งั้นๆน่ะ แต่ หนูมีข้อแม้นะคะ ถ้าเกิดอยากให้หนูเก็บเด็กคนนี้ไว้ คุณแม่ต้อง ยกบ้านในเมืองให้พี่ตาลกับหนู แต่ถ้าไม่ให้ หนูก็คงต้องไปเอาออก
เออ นี่ มันหมายความว่าไงอ่ะ
ใช่ อีฟ นี่อีฟพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่าลูก และอีกอย่าง บ้านหลังในเมืองก็เป็นบ้านของน้องออนเขา จะมาขอกันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง
แม่ครับ แต่ลูกในท้องของอีฟเนี่ยเป็นหลานแม่นะครับ แค่บ้านหลังเดียวไม่ได้หรือไงแม่
นี่พี่ตาล พี่พูดออกมาได้ใช้สมองบ้างไหม พี่กับพี่อีฟกำลังจะมีลูกกัน แล้วมาขอบ้านกับฉัน มันเกี่ยวอะไรกันน่ะ
ทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะ ลูกในท้องของฉันก็เป็นหลานของแก ถ้าฉันคลอดเด็กคนนี้ออกมา ก็จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับบ้านเรา สุดท้าย แกก็ต้องมารับขวัญหลานอยู่ดีไหม
ใช่ ต้องรับขวัญหลาน แต่พี่เองก็เพิ่งท้องเองนะ ก็จะมาเอาบ้านละ อีกอย่างเนี่ย รับขวัญหลานแรกเกิด ต้องให้บ้านเป็นหลังเลยหรือไง
ใช่ ออนพูดถูก เรื่องเนี้ยแม่ไม่เห็นด้วย แม่ว่ามันไม่ถูกต้อง
แม่ครับแม่ก็รู้นี่ครับว่าออนรวยจะตายอ่ะ แค่บ้านหลังเดียวขนหน้าแข้งออนไม่ร่วงหรอก
นี่พี่ตาล หนูจะมีหรือไม่มี หนูจะให้หรือไม่ให้ มันก็เป็นสิทธิ์ของหนูปะ พี่มีสิทธิ์อะไรมาบังคับแบบนี้อะ
ใช่ ออนพูดถูก อีฟหนูเพิ่งท้องไม่ใช่เหรอลูก และที่สำคัญบ้านที่ต่างจังหวัดก็สร้างเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ปกติพวกแกสองคนก็อยู่กันได้นี่ แล้วทำไมวันนี้ถึงมาขอบ้านน้องออนเขาแบบนี้ล่ะ
สรุป จะไม่ให้ใช่ไหมคะ หนูต้องการคำตอบค่ะ ไม่ได้ต้องการให้แม่มาอธิบาย
พี่ พี่ต้องการอะไรก็ต้องมีเหตุผลหน่อยสิ ไม่ใช่ว่าพี่ต้องการหรืออยากได้ พี่ก็จะได้เลยนะ นี่ขนาดพี่ยังไม่ทันได้คลอดเลยนะ
แล้วยังไงอะ คนท้องมันก็ต้องฝากครรภ์ปะ แล้วการฝากครรภ์ในเมือง มันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วไหม
พอได้แล้วอีฟ นี่มันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ ตาล เมียแกมีความคิดแบบเนี้ยแกไม่คิดจะห้ามเมียแกบ้างเลยเหรอ
ทำไมผมต้องห้ามด้วยครับ ผมเองก็คิดเหมือนอีฟ อยู่ในเมืองมันก็ต้องดีกว่าอยู่บ้านนอกอยู่แล้ว
นี่ ใครเป็นคนบอกพี่ว่าโรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลที่บ้านนอกเนี่ยมันไม่ดี ของแบบเนี้ยมันอยู่ที่คนไม่ใช่สถานที่
แต่ก่อน ฉันกับออนอยู่บ้านนอกก็ดีอยู่ละ แต่ไม่ใช่แกกับอีฟหรอกเหรอที่อยากได้บ้านหลังนั้น ฮะ แล้วมาตอนนี้จะมาขอบ้านเพิ่มเหรอ นี่ทำแบบเนี้ยหมายความว่ายังไง
หนูก็บอกแล้วไงคะ ว่าหนูไม่ต้องการคำอธิบายหนูต้องการคำตอบ ถ้าแม่ตอบตกลงที่จะให้เนี่ย หนูก็จะเก็บเด็กคนนี้ไว้ แต่ถ้าแม่ไม่ให้ ก็คงต้องไปเอาออก
ได้ ถ้าแกคิดว่าสิ่งที่แกทำมันถูกแล้ว แกก็ทำไปเลย แต่ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ หลานของฉันยังไงฉันก็รักอยู่แล้ว แต่ถ้าเขาเกิดมาแล้วกลายเป็นเครื่องมือของพวกแกสองคนแล้วก็ งั้นก็ไม่ต้องคลอดเขาออกมา
อ้าวแม่ ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะครับ แม่บอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าอยากได้หลานนะ ก็นี่ไง ผมมีให้แล้วนี่ไง
นี่พี่เห็นแก่ตัวเกินไปไหม ตอนนั้นพี่มาขอบ้านที่บ้านนอก แม่ให้พี่ก็ดีแค่ไหนละ แล้วมาตอนนี้พี่จะมาขอบ้านกับหนูอีก หนูขอถามหน่อยเถอะ แต่ละคำที่พี่พูดออกมาเนี่ย พี่ไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
แล้วทำไมพวกฉันจะต้องรู้สึกอะไรด้วยอ่ะ ก็ในเมื่อลูกแต่งงานมีเมีย ก็ควรที่จะให้เรือนหอสิ ไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องเอาเรื่องเก่าๆกลับมาพูดอีก
ทำไม บ้านที่บ้านนอกฉันก็ให้พวกแกสองคนไปละ แล้วตอนเนี้ยพวกแกสองคนจะมาเรียกร้องอะไรจากน้องออนเขาอีก เอาจริงๆนะ คนเราเนี่ยมันก็น่าจะรู้จักพอบ้างนะ ไม่ใช่ว่ายิ่งได้ก็ยิ่งจะเอาไปใหญ่
อยากได้อะไรอ่ะก็ต้องหาเอาเองสิไม่ใช่มาแบมือขอคนอื่นเขาแบบนี้ พวกพี่ไม่อายบ้างเลยเหรอ พี่ตาลพี่ก็อีกคนนึง แทนที่จะห้ามกลับสนับสนุนซะงั้น
ถ้าเกิดแกให้ขึ้นมาจริงๆ พี่ก็ได้ผลประโยชน์ ทำไมพี่ต้องห้ามด้วย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็แล้วแต่พวกพี่เลยนะ ว่าพี่จะเก็บหรือไม่เก็บเด็กคนนี้ไว้ เพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับหนูแล้วก็แม่ด้วย ถ้าพวกพี่อยากได้อะไรก็ไปทำงานหาเอาเองสิ
ออน แกพูดแบบนี้ได้ยังไง ลูกในท้องของฉันก็เป็นหลานของแก การที่แกจะให้ฉันไปเอาเด็กออกแกไม่รู้สึกผิดหน่อยเหรอ
ที่พี่สะใภ้แกพูดเนี่ย มันถูกนะ ถ้าแกไม่อยากให้พวกพี่เนี่ย ก็คิดซะว่าให้หลานจะเป็นอะไรไป งกอะไรนักหนาวะ
มันไม่เกี่ยวกับงกหรือไม่งกหรอกนะ เราเรื่องเนี้ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับน้องสาวแกสักนิด นี่ถ้าแม่เป็นอ่อน แม่ก็ไม่ให้เหมือนกัน เพราะมันไม่สมเหตุสมผล
สรุป จะไม่ให้ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้จะได้ไปเอาออก
ไปเอาออกเลยค่ะ เพราะฉันกับแม่ก็ไม่ได้ห้ามเหมือนกัน นี่ขนาดอยู่ในท้องแม่มันยังทำขนาดเนี้ย แล้วถ้าคลอดออกมาแม่มันจะทำขนาดไหน มันก็คงดีใจแล้วแหละที่ไม่ได้เกิดมา
ออน แกจะพูดเกินไปแล้วนะ
ฉันขอถามแกจริงๆเถอะ ชีวิตแกตอนนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ แกจะช่วยพี่ชายแกหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
ในเมื่อพวกแกสองคน จะเห็นแก่ตัวกันขนาดนี้นะ งั้นก็ไปเอาออกเลย
ใช่ พวกพี่จะทำอะไรก็ทำกันไปเลยนะ เพราะฉันกับแม่จะไม่ห้าม แล้วก็ไม่บังคับด้วย แล้วพวกพี่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าฉันกับแม่จะเข้าไปยุ่งอะเพราะยังไงพวกเราก็ไม่เข้าไปยุ่งแน่นอน
แล้วพวกแกสองคน ก็อย่าเพิ่งตายใจนะ บ้านที่บ้านนอกมันยังเป็นชื่อของฉันอยู่ ถ้าเกิดพวกแกสองคน ยังไม่ปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเองแล้วก็ ฮะ ระวังนะจ๊ะ สักวันจะไม่มีที่ซุกหัวนอนเอา
แม่พูดแบบนี้หมายความว่าไง แม่จะเอาบ้านคืนเหรอ แม่นี่ผมเป็นลูกแม่นะ แม่ไม่คิดจะให้อะไรผมบ้างเลยเหรอ
ก็พวกแกสองคนทำตัวแบบนี้ไงเห็นแก่ตัวแบบนี้ไงไม่รู้จักพอ มันสมควรแล้วเหรอที่ฉันจะให้
ได้คืบจะเอาศอก ระวังเถอะสักวันจะไม่เหลืออะไรเลย แล้วฉันขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะ เด็กอะถ้าอยากจะคลอดก็คลอดแต่ถ้าไม่อยากคลอดอะก็เก็บมันไว้อย่างนั้นแหละ ฉันไม่ได้ห้ามแล้วก็ไม่ต้องมาขู่นะฉันไม่กลัว
งานการก็ไม่รู้จักหาทำ คนขี้เกียจสันหลังยาวแบบพวกแกสองคน ให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอหรอก
ถ้าพวกพี่จะมาหาหนูเพราะเรื่องแค่นี้อ่ะ งั้นก็กลับไปได้เลยค่ะ เพราะยังไงหนูกับแม่ ก็ไม่มีอะไรจะให้เหมือนกัน
ไปสิ กลับไปสิ
ยังไม่ไปอีกเหรอคะ แม่คะ ถ้าเขาอยากอยู่ก็ให้เขาอยู่เถอะค่ะ งั้นหนูว่าเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
ได้จ้ะลูก
แม่ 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 ออน ออน กลับมาก่อนออน
พี่ตาล พี่ตาลไหนพี่บอกว่าเอาเรื่องนี้มาบอกแม่พี่แล้วแม่พี่จะยอมทุกอย่างไง แล้วนี่มันอะไรอะ อะไรก็ไม่ได้แถมยังโดนไล่ออกจากบ้านอีกอะพี่ตาล
ใครมันจะไปรู้ล่ะ
แล้วแล้วแล้วนี่ที่เราติดไว้จะทำยังไงกันดีอะ พี่ตาล
ไม่รู้ไม่รู้เว้ย
เอา พี่ตาลพี่ตาลกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะพี่ตาล โอ๊ยไอ้ผัวเฮงซวยเอ้ยไอ้สัวโอ้ยทำไงดีวะไอ้พี่ตาล